สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่เลยเสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสนามบินนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือว่าศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถบรรทุกนะคะไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ที่รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง ห้า ตันเลยนะคะ วันนี้น้องแหม่มก็มีมาแนะนำนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Single Cab สองจุดแปด Anti นะคะ ตัวนี้ได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ไม่เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าปลอดดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ บอกเลยว่าของน้องแหม่มนะคะ ถ้าเป็นรถทำงานทำเงินนะคะ ที่มีการเสริมตกแต่งตรงนู้นตรงนี้ก็จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยพร้อมวิ่งงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคอกรั้วเพลาลอย หรือช่วงล่างนะคะ ที่เราแต่งมาให้แบบจัดหนักจัดเต็มนะคะ ที่ของแต่งมูลค่ามากกว่า สองแสน บาทกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมนะคะ สภาพตัวรถภายนอกและภายในนั่นนะคะ น้องแหม่มขอแจ้งโปรโมชั่นกันก่อนเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และยังมีถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ถ่ายถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็มีส่วนลดอีก ห้าพัน บาทนะคะ และยังมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้อีกด้วยนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไปเลยค่ะ ยังมีขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูสภาพรถกันก่อนเลยนะคะ มาดูด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Toyota Revo Single Cab สองจุดแปด Anti นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด หรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซี นั่นเองนะคะ ได้โฉมหน้า Anti หรือว่าโฉมหน้าหมูป่านะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้วยกระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ก็ตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ รับประกันได้นะคะ ของเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวเดิมโรงงาน ดวงไฟนะคะ นี่เลยก็ได้เป็นในส่วนของดวงไฟแบบใส่กิ้งแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้ให้ดูความใสความกิ้งของเขานะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็ได้ล้อแม็กคู่หน้านะคะ นี่ล้อแม็กคู่หน้านะคะ ยางนะคะน้องแหม่มเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดอกยางหนาๆเน้นๆเลยนะคะ ร่องยางนี่ก็คือเป็นร่องเงาแบบนี้เลย อันนี้อาจจะมีเอ่อใยแมงมุมบ้างนะคะ เช็ดไปเมื่อเช้านะตัวนี้ อ่ะนี่นะคะ แต่รับรองได้ว่ารถสภาพใหม่แน่นอนนะคะ รถสภาพป้ายแดงแน่นอนนะคะ ตัวนี้ดอกยางหนาๆเน้นๆสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ มีมาให้ครบนะคะ หรือว่าไฟทับทิมนั่นเองนะคะ ที่อยู่ด้านข้าง เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็น สองจุดสี่ มันจะไม่มีโลโก้นะ แต่ถ้าเป็น สองจุดแปด มันจะมีโลโก้มาให้นะคะ ไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ กระจกก็เป็นสีดำนะคะ ที่ตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็ยังใหม่อยู่นะ ที่รองที่ปัดน้ำฝนพลาสติกต่างๆ ก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ มือจับประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ อ่ะให้ดูโครงสร้างภายในนะคะ แกะเม็ดอาร์คให้ดูเลย อ่า นี่ เม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดนะคะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ เรียงสวยต่อกันเป็นแบบนี้เลย นี่พี่ๆดู รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ โอ้กระดูกงูคือยังแบบเหนียวแน่นมากนะคะ สภาพก็คือเหมือนรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ นี่จะเป็นมือเดียวป้ายแดงนะคะ ของเราถึงจะเป็นรถมือสองเนาะแต่ก็สภาพนี่คือป้ายแดงเลยนะคะเอาเก็บยากนิดนึงเนาะนี่อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่าเน้นละ หัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ นี่พี่ๆดูได้เลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ไม่มีการถอดออกมาพ่นสีนะคะ ไม่มีนะคะตัวนี้ ในส่วนของคอกรั้วนะคะ ความสูง สิบ ชั้นครึ่งนะคะ เป็นแบบแป้นน้ำเงินสแตนเลสนั่นเองนะคะ จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อหลังก็เป็นล้อกระทะผ่าเพลาลอยนะคะ เป็นของ ที ซี พี วาย นะคะ ตัวนี้เป็นยาง Michelin เอ็กซ์ ซี ดี ทู อย่างดีเลยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตัน ดอกยางหนาๆเน้นๆนะคะ ซุ้มล้อนี่พี่ๆดู ไม่มีรอยสนงสนิมเลยนะคะ สภาพแท้ๆของเดิมแท้นะคะ นี่อ่ะมาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังตัวนี้นะคะ ไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวก็ดวงใหญ่กลมโตนะคะ ยังอยู่ครบใช้งานได้ตามปกติเลยซิปล็อกก็เดิมๆโรงงานเลยอ่ะพี่ๆดูเม็ดอาร์คนี่ กลมสวยกริบแบบนี้เลยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คนะคะ ใครที่มองหารถคอกเพลาลอยสักคันนะคะน้องแหม่มแนะนำเลย ไฟเบรกตัวที่สามมีมาให้นะคะแม็กไลเนอร์ต่างๆ ก็ไม่มีชำรุดเนาะเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะสำหรับสายซิ่งที่อยากได้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะน้องแหม่มแต่งมาให้แล้วนี่เป็นของใหม่เลยนะ ในส่วนของช่วงล่างโอ้ทีเด็ดเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นแหนบซาแรกตรงเตงสกีโช้คไขว้คู่หรือว่ายางอะไหล่อันนี้คือแบบอึดถึกทนจริงๆนะคะ เราแต่งมาให้ครบแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถออกไปวิ่งงานได้เลยนะคะนี่ ไม่ต้องกลัวนะคะ รับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ สภาพรถก็ ดูแล้วรวมๆก็ เก้าสิบเก้า บวกๆเลยนะคะ อ่ะมาดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับภายในแผงประตูนี่ก็จะได้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ ประตูก็เป็นระบบ กระจกนะก็เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะกระจกด้านนอกก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ตัวนี้ เดิมๆนะคะ กันรอยนะคะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ แผ่นพงแผ่นเพจนะคะ เม็ดอาร์คอ่ะแกะให้ดูนี่ บอกเลยว่าเรียงสวยกันทุกจุดแบบนี้เลย นี่ กลมกริกนะคะ กลมกริกนะคะ ไม่มีการตัดตรงตัดต่อนะคะ ตัวนี้ ของแท้นะจ๊ะของแท้ อ่ะ เก็บยากอีกแล้วนะคะ กระดูกงูคือแบบเหนียวมาก อึบอึบอึบนี่ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เบาะหนังสีดำนะคะ รถทำงานนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสีดำนะคะ เพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ แบบสามก้านนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนสัมผัสได้นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ อึ๊บนี่นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ครบ เป็นเกียร์ manual ห้า speed นะคะ ตัวนี้เป็นห้า speed นะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็ใส่ของได้เยอะอยู่นะคันนี้ แม่รงแม่แรงก็ยังอยู่ครบนะคะ สภาพภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ไฟเฟิงอะไรก็ยังติดยังคงใช้งานได้ตามปกติเนาะนี่ เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยจงรอยเจิมเลยนะครับ ปึ๊บอ่า นี่นะคะคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ภายในโดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับรถทำงานทำเงินนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอยากออกรถไปวิ่งงานสร้างเงินสร้างอาชีพนะคะ บอกเลยว่ามาที่นี่นะคะ เสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสนามบินนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นั่นเองนะคะ นี่เดิมๆจากโตโยต้ากันเลยนะคะนี่ ฟิล์มน้องแหม่มก็ติดใหม่ให้นะคะตัวนี้อ่ะมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะจ๊ะ มาดูต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ Toyota Revo นะคะ Single Cab สองจุดแปด เอ็น ที คันนี้ได้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นนะคะ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับ Toyota ของเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ นี่และให้ดูโครงสร้างเลย เครื่องยนต์ต่างๆนะคะ นี่เดิมๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานเดิม อันนี้จะเป็นรอยกดทับนะคะ รอยกดทับของฝากระโปรงเนาะ มั่นใจได้เลยว่าของเรารถเดิมแน่นอนนะคะ และพี่ๆดูน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย หม้อแบตนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของจุดแต้มสีต่างๆนะคะ นี่ จุดแต้มสีนะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะ แผ่นเพลทยังอยู่ครบนะคะ นี่นะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลย กลมสวยทุกจุดนะคะ ก่อนออกน้องแหม่มก็เช็คให้ สามสิบ รายการนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้นะคะ ถ่ายของเหลวให้ และผ่านการตรวจจากบริษัทที่เชื่อมาแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด หรือจากกูอินสเปคชั่นมาแล้ว สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะคะ ตัวนี้ ฝากระโปรงนะคะนี่ หัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยว ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ นี่ให้ดูความเดิมความแท้นะคะ ของแท้นะคะนี่กลมสวยทุกจุดนะคะ ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนก็มีมาให้ครบนะคะ ตัวนี้นี่พี่ๆดูได้เลย สวยงามนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอยากไปวิ่งงานสักหนึ่งคันนะคะ น้องแหม่มแนะนำคันนี้เลย เป็นรถคอกพลอยรองรับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันเลยนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย พร้อมวิ่งงานนะคะ ผ่อน เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ อ่าให้ดูสภาพรอบรถอีกหนึ่งครั้ง ประวัติดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับรถคอกพลอยสีขาวคันนี้นะคะ แต่งมาให้เรียบร้อย นี่ สวยงามมากนะคะ รับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะจ๊ะ ใครสนใจนะคะ จองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และใครที่ออกรถเดือนนี้ก็รับส่วนลดไปเลยนะคะ อีก ห้าพัน บาทนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สองครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า ขับฟรีอีก เก้าสิบ วันนะคะ แล้วมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ให้อีกด้วยนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานไปเลยค่ะ นี่ ใครสนใจบอกเลยว่ารีบโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ ศูนย์หกสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ หรือใครอยากได้รถคันไหนรุ่นไหน อยากให้น้องแหม่มมารีวิวคันไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ นี่เลยมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันเลยนะคะสำหรับรถทำงานทำเงินนะคะ นี่รับประกันโครงสร้างนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ หกเดือนหรือว่า ห้าพัน กิโลนะคะ มั่นใจได้เลยซื้อออกไปแล้วนะคะ บริการหลังการขายไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะคะ ของเรานะคะ ได้รถสวยเกรด เอ แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่ว่าจะอยู่ภาคกลางภาคอีสานหรือว่าภาคใต้นะคะ น้องแหม่มมีสี่สาขานะคะ สำนักงานใหญ่ก็จะอยู่กรุงเทพหนองจอกมีนบุรีนะคะ ภาคอีสานก็จะอยู่บุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดง ส่วนภาคใต้ก็จะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มีสองสาขานะคะ สี่แยกตาปานกับสาขาสนามบินนะคะ ใครที่สนใจรถยนต์มือสองเกรด เอ นะคะ หรือว่าเป็นรถทำงานทำเงินนะคะ ก็มาดูได้ที่สาขาสนามบินได้เลยนะคะสำหรับ ใครที่อยากสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพนะคะ ย้ำเบอร์กันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก็โทรกันเข้ามาเยอะๆ add กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เอกสาร ไม่ยุ่งยากนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำค่ะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของน้องแหม่มไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาติดตามนะคะว่าพรุ่งนี้หรือว่าคลิปต่อไปน้องแหม่มจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ
ทำไมฟ้า สนุกอะไรนักหนา เจ็บปวดเท่าไรรู้บ้างหรือเปล่าโชคชะตาแต่อย่าเพิ่งดีใจ จะบอกฟ้า จะตอบจงจำเอาไว้ ไม่ว่าชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่สักเท่าไรแต่สักวันคงรู้กัน
ไม่ได้หึง แต่จะพูดไม่คิดมีสิทธิ์เปลี่ยนสเต็ป อยากได้แฟน อยากได้แฟน อยากได้ ไม่ได้หึง แต่จะพูดไม่คิดมีสิทธิ์เปลี่ยนสเต็ป อยากได้แฟน อยากได้แฟน